สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่ๆน้องๆ วันนี้ก็ แวะถ่ายวิวทิวทัศน์ข้างทาง ก็คือสวนน้อย แถวกรุงเทพปริมณฑลครับนนทบุรีครับ เป็นสวนป่าที่ดู สดชื่นดีครับ เมื่อคืนนั้นฝนตกก็ทำให้เนี่ย ครับต้นไม้ใบหญ้าก็เต็มไปด้วยน้ำนะครับ นี่ครับวัชพืชก็มีผักเผือก ถึงเป็นวัชพืชแต่ก็เหมือน มีผักอะไรนะใบบอนก็มีต้นบอน ครับ เขียวชอุ่มชุ่มชื้นครับหลังจากเมื่อคืนนั้นฝนตกปรอยๆมาตลอดครับ ส่วนเช้านี้ท้องฟ้าเริ่มโปร่งแล้วครับ นี่ครับ มีต้นมะพร้าวมันเป็น ธรรมชาติที่ สวยงามนะครับเป็นสวนเก่าแก่แล้วครับสังเกตจากต้นมะพร้าวนี้ สูงใหญ่นี่น่าจะเป็น 50-60 ปีครับ เป็นสวนเก่าแก่ครับ นี่เราก็ชอบถ่ายคลิปนี้นะครับ นี่มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้ริมทางครับ นี่ สวยงามครับธรรมชาติ แต่ดูแล้วก็น่าจะมีพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับประเภทงูพวก งูหรือเหี้ยอะไรก็คงจะมีอยู่ครับ แต่ว่าเขาก็อยู่ส่วนของเขาเขาไม่มาเกี่ยวกับมนุษย์หรอกครับต่างคนต่างอยู่ครับ นี่ครับ เป็นทางผ่านครับ สองข้างทางทางผ่านที่จะเข้าไปในชุมชนหมู่บ้านครับนี่ ข้างในนี่แหละเราอยู่ข้างในนี่ ครับ ถ่ายคลิปเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูครับ เผื่อวันข้างหน้าเจ้าของที่เขาขายก็ ถมทำเป็นหมู่บ้านหมดก็ไม่มีป่ามีสวนให้เห็นแล้ว น่าสงสารพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับ ถ้าเขาถมที่ก็คงจะไม่มีที่อยู่นะครับสงสารครับ นี่ ธรรมชาติสวยงามจริงๆครับ นี่น้ำฝนยังเต็มอยู่เลยครับมีแต่น้ำฝน นี่ครับจำได้สมัยเด็กๆครับไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ ตอนเด็กๆเราก็เห็นชอบเล่นอย่างนี้แหละต้นไม้ใบหญ้าครับ สวยงามครับธรรมชาติ สวนน้อย กรุงเทพปริมณฑลครับยังมีหลงเหลือให้เห็นอยู่ครับนี่ ต้นไม้ต้นอะไรก็ไม่รู้ต้นใหญ่มากครับ นี่ครับ จะเอื้อมไปมือก็ระวัง งูเขียวก็แล้วกันนี่ในนี้อาจจะมีงูเขียวครับ ต้นมะเดื่อครับ โอ้ธรรมชาติสวยงามจริงครับ ไม่รู้เราชอบแบบนี้ครับ บางคนก็ชอบในเมืองชอบในที่ความเจริญครับแต่เราชอบแบบนี้ครับ อากาศดีมากเลยครับนี่ ต้นมะเดื่อครับ ระวังงูเขียวก็แล้วก็อาจมีงูเขียวนะครับ นี่ครับ สวนน้อยข้างทางครับ กรุงเทพปริมณฑลครับ ให้ดูเพื่อความบันเทิงครับไม่มีสาระแต่ก็ ดีต่อใจครับ นี่ วันนี้ก็ขอจบคลิปกันเลยครับสวัสดีครับ